โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Counter Strike Nexon Zombie นะครับผมNexon Studio มากกว่านะครับผมโอเคก็ นะครับอยู่กับผม ในนิกเกมเมอร์นะครับผม ส่วนชื่อตัวละครในเกมนี้ผมตั้งเป็นมิสเตอร์ไนน์นะครับผม เพิ่งเปลี่ยนชื่อนะครับ วันนี้เลยนะเพิ่งเปลี่ยนสดๆนะครับผม หลังจากที่ได้การ์ด เปลี่ยนชื่อนะครับ วันนี้ผมมี trick ดีๆ จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะก็คือ add-on 6 อย่างนี้นะครับ มันมีผลอย่างไรบ้างนะผมมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผม อันนี้นะเพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธของเรา นะครับผม แล้วก็ อันนี้นะผม ยิงกระสุนครั้งละ3นัดนะครับ ออกลูกละ3นัดนะ แล้วก็อันนี้นะผมกระสุนระเบิด นะครับ อันไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้นะ แล้วก็ add-on ต่อมาก็จะเป็นมีดนะผม เพิ่มพลังโจมตีของมีด อันนี้นั้นน่าจะเป็นกระสุนระเบิดนะครับผม อันนี้แหละ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่มพลังนะผม เวลาเราฆ่าซอมบี้ใช่ไหม พลังเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็มาช่วยในอีกแรงหนึ่งนะครับผม โอเค ผมมีร้านค้าจะแนะนำท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ หากใครที่สนใจไอเทมดีๆนะครับผม ไอเทมชั้นดีชั้นเลิศ มาที่นี่เลยครับ นี่ครับจะมี Magnum Launcher 280,000 ดาบนะครับผม เอ้ย290,000 ดาบนี่ก็ประมาณ 11,000 นะครับผม ปืนพกคู่นี่จะเป็น 23,000 นะครับผม หลายคนที่ถามหาพกคู่นี้ว่าพี่ไปเอามาจากไหน ก็เอามาจาก ตรงนี้นะครับผม ที่ผมคลิกให้ดูเมื่อกี้นะ โอเคครับผม ก็ อันนี้ผมเป็นสไนเสือนะครับ 10,000 บาท นะครับ แล้วก็ปืนอันนี้ครับผมสนับปืนถุงมือนะครับ 13,500 นะครับผม ก็จะมี AK ลายมังกรนี้ด้วยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 151,000 บาทนะครับ โอเค เรามีรูนอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ อาวุธที่เราจะใช้ก็คือปืนนี้นะครับผม มีรูนโจมตีแรงแล้วก็ดูดเลือดนะครับ แล้วก็พกคู่นะครับ แบบถาวรนะครับผม อันนี้เพิ่งได้มาจากอันนี้นะครับผม เดี๋ยวที่ผม คลิกให้ดูเมื่อกี้เป็นหน้านี้เลยนะเพิ่งได้มา จากนั้นผมก็จะมี อันนี้ครับผม เลื่อนลงมาอีก อันนี้นะครับคือมีดนะครับผมที่ฟันและไกลที่สุดนะครับ สร้างรัศมีโจมตีได้กว้างสูงสุดพอสมควรนะครับผมประมาณสัก 2-3 เมตรได้นะ ถือว่ายาวนะครับผมซอมบี้แทบจะตบไม่โดนเลยนะ บอกก่อนว่าจะใช้ดาบนี้นะครับผม ก็จะมีรูนดูดเลือดนะครับผม6ขีด ด้วยกันนะครับก็จะมีรูน เพิ่มพลังโจมตีของดาบ นะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับผมไปชมกันเลยก่อนอื่นระดับผมจะเลือกเป็นแบบ hard นะครับผม ดูซิว่าจะผ่านไหมนะครับโอเคไปดูกันเลย Dead Ending แต่ผมจะเอายากไปเลยนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเรามาเลือกตัวละครนะครับถึงขั้นตอนนี้แล้วก็อย่าลืมซื้อของซื้อเสื้อเกราะด้วยนะครับ ซื้อปืนอย่างเดียวไม่พอเกมนี้ต้องซื้อชุดเกราะด้วยนะครับหลายคนที่เล่นก็น่าจะเคย ซื้อนะครับผมคนที่เล่นเคยเล่นหรือเล่นเป็นก็ต้องซื้ออยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักนะครับผม โอเค 1 9 3 7โอเคครับ มาดูสิครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม add-on ที่เอามาลืมบอกไปเลยนะครับว่าสามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้อย่างรวดเร็วไม่เชื่อลองดูนี่นะครับ นี่เห็นไหม อย่างเร็ว ดูจากซ้ายมือนะครับ แป๊บเดียวเหลือ 1,500 แล้วซ้ายมือด้านล่างนะครับผมที่อยู่บนหัวตัวละครนะ นี่ครับผมมันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ ดูนะครับดูนะครับ นี่ไม่ได้เลยเห็นไหม โอเคดูครับผม อย่างเร็วอะครับ และหลังจากนี้มาดูซิครับว่าเราจะฆ่าบอสได้เร็วแบบนี้ไหมนะ จะเร็วเหมือนอย่างที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้ไหมผมไม่รู้นะ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าเร็วแน่นอน ซึ่ง ผมลืมบอกว่า ปืนHunter Killer นะครับผม อัพ skill ใหม่ด้วยนะครับผม เป็น skill พิเศษนะ เอ้ย ไม่ใช่ skill skin เป็น skin พิเศษนะครับ อันนี้ บอกก่อนนะครับ ว่าผมใช้คำว่า skin พิเศษนะครับผม ลวดลายมันนะผม ไม่เหมือนดั้งเดิมนะ แล้วมันเพิ่มพลังโจมตีให้ได้อีกขั้นหนึ่งด้วยนะ อันเนี้ย บอกก่อนเลยว่าใช้ดีสุดๆนะครับผม เมื่อจับชนกับพกคู่นี้แล้วก็ดาบนี้นะครับ บอกตามตรงว่าเล่นแบบ hard คนเดียวถือว่าผ่านนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะผมผู้เล่น 7-8 คน ระดับ hard สมัยก่อนเล่นกันแทบจะไม่ค่อยผ่าน แต่ตอนนี้แบบ hard คนเดียวก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับผม ถ้าเป็นด่าน Dead Ending เนี่ยผมก็พอจะรู้นะ แต่ด่านอื่นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับผม โอเค ก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับ แบบ hard ถ้าตายบ่อย ในการ cooldown ชุบชีวิตจะใช้เวลานานนะผม หากตายบ่อยติดติดกันบ่อยๆ จะทำให้เกมแพ้ได้นะผม นั่นแหละ คือข้อที่ส่งผลทำให้เกมแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นจะต้องไม่ตายบ่อย เวลาเล่นยากนะครับผม ในเมื่อคนตายหลายครั้ง ก็จะแพ้นะครับผม ในเกมมันก็จะตัดไปที่หน้าล็อบบี้เลยนะครับ ดูครับอย่างเร็วครับ มี คลิปนี้ขอเสนอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน ดูครับดูครับ ดูเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับผม ไหลเป็นน้ำโจ๊กครับ แค่นี้ก็ดูคล้ายกับอันดับที่1ของเซิร์ฟได้แล้วนะครับผม ดูครับ กำแพงแตกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เซตนี้แรงรับรองเอาไปเล่นดูได้นะครับ แล้วก็ นะครับผมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คราวหน้าเรามี trick อะไรแล้วจะมานำเสนออีกนะครับผมรอติดตามดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการฆ่าบอสกันนะครับผม จะเร็วมากแค่ไหนมาดูกัน บอกก่อนว่าอันนี้เป็นเซตยิงแรงแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับ ถือว่าใช้ดีทีเดียว ก่อนอื่นดูดเลือดไม่พอ เวลาสู้กับบอสต้องซื้อชุดเกราะ ซื้อรัวๆด้วยนะครับ เวลาชุดเกราะลดนะครับผม ดูครับเลือดลดไปขีดหนึ่งครับผม ดูครับดูครับ โอ้ปืนหล่นแล้วครับ ปืนหล่นแล้วครับ ยังไงครับ บางครั้งก็ปืนหล่นครับบางครั้งก็ปืนไม่หล่นนะ บอสเลือดลดเยอะเลยครับ จังหวะนี้ นี่ครับผม สายที่ไม่มีวันตายนะครับ ถ้าเราโจมตีมันไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงเลือดเราก็ไม่ลดนะครับ ถึงลดมันก็เพิ่มให้เราอีกนะครับ ด้วย รูนเซตนี้นะผมถือว่าอย่างดีเลยนะบวกกับ add-on ด้วยนะผม มาคูณ power นะครับสุดยอดไปเลยครับ ดูครับ กระสุนเป็นระเบิดนะผม อ๋อผมรู้แล้วไอ้ add-on ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ที่ว่าไม่ใช่กระสุนระเบิดอะไรนะเพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธด้วย อีกอันนึงนะผม เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นระเบิดจริงๆก็ได้นะ อ๋อผมติดอีกแล้ว ผมติด skill ของไอ้อ้วนนะผม มันเป็นกับดักนะผม skill กับดัก เวลาเล่นโหมดซอมบี้ฮีโร่นี่มันดีมากเลยนะแบบเวลามีผู้เล่นวิ่งไปติดนะผม มันเหมือนกับว่ามันวาง trap อย่างนี้นะถ้าใครวิ่งไปติด trap เข้า ก็จะโดนซอมบี้กัดนะผม ซึ่งแบบว่าเอาเปรียบได้มากเลยนะถ้าใครวิ่งเข้าไปติดนะ มันใช้ดีอย่างหนึ่งนะ trap ของไอ้อ้วนเนี่ย ที่มันจะมีมือมาจับขานะ นั่นแหละคือ trap โอ้มา ดูครับไม่มีวันตายครับดู เล่นแบบ hard นะเนี่ย ไม่มีวันตายครับ ดูครับดูเลือดยังเพิ่มครับผม นี่จุกได้เรื่อยๆเลยนะเราจุก ไม่มีที่สิ้นสุดตอนนี้ ดูครับไม่ตายครับผม เลือดกลับมาเพิ่มเหมือนเดิมแล้วครับ โอ้โห ปืนหล่นอีกแล้วครับตอนนี้ครับ ยังไงครับ โอ้โหยังไงครับยังไงครับ บอสใกล้จะตายแล้วนะครับ ยังไงครับเรียบร้อยครับ โอเคครับผม add-on กับ rune ที่ใช้ในวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนผมนายนิกเกมเมอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
You were promoted.